ซาฟารีสยอง สิงโตขย้ำนักท่องเที่ยวถึงตาย นักท่องเที่ยวหญิงสัญชาติอเมริกันวัย ยี่สิบสอง ปีเสียชีวิต และชายอีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส เนื่องจากพวกเขาถูกทำร้ายด้วยสิงโตที่สวนสิงโตในแอฟริกาใต้ นักท่องเที่ยวสองคนได้ขับรถชมสวนสิงโตโดยเปิดหน้าต่างรถทิ้งไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำการสอบสวนหาต้นตอของเหตุการณ์ในครั้งนี้อยู่ ENCA รายงานว่าสิงโตตัวเมียตัวหนึ่งได้กระโจนเข้าไปในช่องหน้าต่างรถที่เปิดอยู่ และกัดนักท่องเที่ยวสาว ส่วนนักท่องเที่ยวชายได้รับบาดเจ็บสาหัส เพราะพยายามที่จะดันให้เจ้าสิงโตออกไปจากรถ เมื่อเจ้าหน้าที่ของสวนสิงโตและหน่วยพยาบาลฉุกเฉินเดินทางมาถึง พวกเขาพบว่านักท่องเที่ยวสาวได้เสียชีวิตลงแล้ว ก่อนหน้านี้ได้เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วสองครั้งในช่วงระยะเวลาเพียงแค่สี่เดือน ในเดือนมีนาคม นายเบรนดัน สมิธ นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลีย ถูกสิงโตขย้ำ และเพียงแค่สองวันต่อมาเด็กวัยรุ่นวัย สิบสาม ปี ถูกเสือชีต้าตะครุบ ถึงแม้ว่าทางสวนสิงโตจะมีคำอธิบายขั้นตอนมาตรการการรักษาความปลอดภัยที่แนะนำให้นักท่องเที่ยวปิดหน้าต่างรถ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยที่ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ โดยทางสวนสิงโตวางแผนที่จะกำจัดเจ้าสิงโตที่ทำร้ายผู้คนในครั้งนี้ หัวหน้าตำรวจเก่าชาวนีโอนาซี รอดหลังถูกสามสิงโตรุมทึง หัวหน้าตำรวจเก่าชาวสเปนที่ชอบไปเดินขบวนกับกลุ่มนีโอนาซี ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกสิงโตสามตัวรุมทึง หลังจากที่เขากระโดดเข้าไปในบ่อสิงโตที่สวนสัตว์บาร์เซโลนาเมื่อวันอาทิตย์จัสโตโฮเซ่แต่งตัวในชุดทหาร จากนั้นก็กระโดดข้ามรั้วเข้าไปในบ่อสิงโต เนื่องจากสภาพจิตใจของเขาได้รับความกระทบกระเทือน หลังถูกภรรยาฟ้องร้องขอหย่า และยังสูญเสียสิทธิ์ในการดูแลบุตรของตน การพยายามที่จะฆ่าตัวตายเป็นเพียงคำอธิบายเดียวที่เป็นไปได้กับการที่ชายวัย สี่สิบห้า คนนี้ จะสมยอมพร้อมใจเดินเข้าไปในบ่อสิงโต เพื่อให้โดนขย้ำนานกว่า สามสิบ นาที จนเกือบจะกลายเป็นอาหารเย็นของชาวสิงโตไปซะแล้วอย่างไรก็ตาม ชายนีโอนาซีคนนี้รอดพ้นเงื้อมือความตายจากการช่วยเหลือของหน่วยกู้ภัยและพนักงานดับเพลิง ที่ฉีดน้ำแรงสูงไล่สิงโตได้สำเร็จ ชายชาวจีนให้อาหารเสือในบ่อเกือบกลายเป็นอาหารซะเอง ชายชาวจีนคนหนึ่งรอดพ้นจากการถูกเสือตะปบเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากที่เขากระโดดลงไปในบ่อเสือในสวนสัตว์ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เพื่อพยายามที่จะให้อาหารเสือ พยานเห็นเหตุการณ์ในสวนสัตว์มณฑลเสฉวน พบเห็นนายหยางจีนหายกำลังปีนต้นไม้บริเวณปากบ่อเสือก่อนที่เขาจะกระโดดลงไป เขาได้พยายามทำหน้าตาประหลาดล้อเลียนเสือเบงกอลสีขาวเพศผู้สองตัวและเพศเมียหนึ่งตัว พฤติกรรมแปลกๆของนายหยางทำให้เสือตัวเมียตกกระจายและส่งผลให้เจ้าเสือตัวผู้กระโจนเข้าทำร้ายเขานายหยางโชคดีสุดๆ เขาไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ และยังมีหน้ามาบอกผู้สื่อข่าวว่าเขาอยากจะเลี้ยงเสือ คุณอาจจะคิดว่าเขาพยายามให้อาหารเสืออย่างที่เขาอ้างจริงๆ แต่เจ้าหน้าที่กลับตรวจพบแค่ข้าวกล้องในกระเป๋าเป้ของเขา ข้าวกล้อง เฮ้อ พ่องี่เง่าเกินบรรยายให้ลูกชายปีนบ่อเสือ เด็กวัย สิบเอ็ด ปีถูกเสือขย้ำหลังจากที่เขาปีนเข้าไปในเขตหวงห้าม และพยายามที่จะเอาอาหารให้เจ้าเสือกิน ณ สวนสัตว์แคสแกวอลในบราซิล โดยพ่อของเด็กเคราะห์ร้ายได้อนุญาตให้เด็กน้อยปีนเข้าไปในบ่อโดยไม่สนใจป้ายเตือนภัย พยานเห็นเหตุการณ์กล่าวว่าเด็กชายคนนี้ได้ให้อาหารและเนื้อสัตว์กับเสือ พร้อมลูบขนมันก่อนที่จะถูกขย้ำทำร้าย ผมกำลังจะตาย ผมไม่สามารถรู้สึกถึงแขนของผม เด็กชายคนนั้นตะโกนออกมาขณะที่พ่อและพี่ชายวัย สิบสี่ ปีกำลังตะลึงงันกับความสยองขวัญ เด็กน้อยคนนี้ได้รับความช่วยเหลือออกมาจากบ่อเสือโดยคุณพ่อและคุณครูของเขาที่บังเอิญมาเที่ยวสวนสัตว์เช่นกัน นายแพทย์ได้พยายามเชื่อมต่ออวัยวะของเด็ก แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนคุณพ่องี่เง่าก็ถูกจับในข้อหาประมาท แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกประกันตัวออกมา ทัวร์ซาฟารีนองเลือด ไกด์ใช้ชีวิตปกป้องลูกทัวร์ ตัวแทนสวนซาฟารีฮวางเก๋อ National Park ในซิมบับเว ซึ่งเป็นบ้านของเซซิล สิงโตที่มีชื่อก้องโลก จากการถูกสังหารโดยหมอฟันชาวอเมริกัน ออกมา confirm แล้วว่ามีทัวร์ไกด์เคราะห์ร้ายถูกสิงโตขย้ำจนถึงแก่ชีวิตจริงๆไกด์เคราะห์ร้ายคนนี้คือควินส์เวลส์วัย สี่สิบ ปี ซึ่งได้ตามรอยของสิงโตฝูงหนึ่งกับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เขาพาไปเที่ยว ก่อนที่จะถูกสิงโตตัวผู้ในฝูงกระโจนใส่โดยไม่คาดคิด ควินเป็นไกด์ที่มีประสบการณ์ในด้านนี้สูง แต่กลับต้องมาเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุแบบนี้ เพราะว่าเขาพยายามที่จะปกป้องลูกทัวร์ของตนชาวโซเชียลต่างก็ออกมาสรรเสริญความกล้าหาญของควินไปทั่ว อย่างเช่นโพสต์ของนิก ดอสันที่กล่าวว่าเขาเคยเป็นลูกทัวร์ของควินมาก่อน โดยเขาต้องตื่นมาเจอกับข่าวแสนเศร้าว่าได้สูญเสียควินไกด์ในซิมบับเวไปเมื่อคืนนี้ พร้อมทั้งโพสต์ภาพและกล่าวชื่นชมควิน เสือภูเขาขย้ำเด็ก พ่อแม่ยืนตะลึง เด็กชายวัยหกขวบรอดตายหวุดหวิดหลังถูกเสือภูเขาขย้ำกลางวันแสกๆระหว่างไต่เขากับพ่อแม่ เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นที่บริเวณทางไต่เขาประมาณ สาม กิโลเมตรจากไร่องุ่นพิเชติไวเนอรี่ บนถนนมอนทเบลโลในเมืองคูเพอร์ติโน ครอบครัวเด็กน้อยกล่าวว่าระหว่างที่เด็กน้อยเดินนำหน้าห่างจากพวกเขาไปประมาณ ห้า เมตร เจ้าเสือภูเขาก็กระโจนกัดคอเขาเข้าทางด้านหลัง พวกผู้ใหญ่ที่เดินทางมาไต่เขาพร้อมๆกัน ไม่ได้ยืนมองดูเด็กน้อยถูกลากเข้าไปในพุ่มไม้เฉยๆหรอกนะ แต่ว่ารวบรวมความกล้าหาญที่จะต่อสู้แย่งชิงร่างของเขากลับมา แม้ว่าเด็กน้อยคนนี้จะบาดเจ็บ ทั้งยังเสียเลือดเป็นจำนวนมากจากบาดแผลบริเวณลำคอและหลัง แต่ว่าเขาปลอดภัยดีแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า ยี่สิบ นาย พร้อมหน่วยดูแลสัตว์ป่าและสัตว์น้ำ ได้ออกตามล่าเจ้าเสือภูเขาตัวนี้ นอกจากนี้ยังได้ออกมาสั่งห้ามการเดินเขาในบริเวณดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยอีกด้วย ฆ่าหันศพยีราฟน้อย เพราะมีสายพันธุ์ที่ไม่ต้องการ กลุ่มผู้รักสัตว์ชาวสแกนดิเนเวียทั้งหลายต่างก็แสดงความรักโลกด้วยการปฏิบัติตัวโหดสุดๆ แบบเดียวกันกับบรรพบุรุษชาวไวกิ้งของพวกเขาเมื่อสวนสัตว์เมืองโคเปนเฮเกนประกาศว่าได้ฆ่าหันศพเจ้ายีราฟวัยสองขวบที่มีสุขภาพแข็งแรงดีทุกประการ ด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่ามันมีสายพันธุ์ที่พวกเขาไม่ต้องการ ตามคำแนะนำของสมาคมสวนสัตว์และสัตว์น้ำของยุโรป การสังหารโหดเจ้ามาเรียสทำไปเพื่อป้องกันการผสมพันธุ์กับยีราฟที่มียีนตัวเดียวกัน ซึ่งทางสวนสัตว์มียีราฟพร้อมยีนแบบนี้มากพอแล้วการแก้ปัญหากันแบบถึกๆของพวกเขาน่ะเหรอ ก็คือให้เจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์ใช้ปืนแรงดันสูง ยิงเจ้ามาเรียสเข้าที่หัว แล้วก็ฆ่าหั่นศพมันเพื่อใช้เป็นอาหารเลี้ยงสิงโต มีผู้ออกมารณรงค์ต่อต้านความคิดเง่าๆแบบนี้มากมาย ทั้งยังมีผู้เสนอซื้อเจ้ามาเรียสด้วยเงินถึง ห้าแสน ยูโร หรือเกือบ ยี่สิบ ล้านบาท แต่ทางสวนสัตว์กลับเมินไม่ใยดี และเลือกวิธีแห่งความตายแทน ภาพถ่ายจริงหายาก แมวป่าคาบฉลามเดินทอดน่องบนชายหาด จอห์นเบลลี่ตากล้องคนหนึ่ง ได้ถ่ายภาพหายากของแมวป่าที่ออกมาเดินทอดน่องบนชายหาดของฟลอริดา พร้อมคาบฉลามไว้ในปากแบบสบายอารมณ์ จอห์นได้เปิดเผยว่าเจ้าแมวป่าตัวนี้เดินลงไปในน้ำ ทันใดนั้นมันก็กระโจนเข้าไปในน้ำลึกเมื่อมันมองเห็นปลาฉลามเคราะห์ร้ายที่ว่ายผ่านมาแต่ว่าจอห์นลืมตัวไปนิดนึง และเข้าไปใกล้กับเจ้าแมวป่าในขณะที่เขากำลังถ่ายรูปของมัน ทำให้มันตกกระจายทำปลาร่วง แล้วก็วิ่งหายเข้าไปในป่าด้านข้าง รูปถ่ายนี้ถูกส่งไปยังหน่วยรักษาความปลอดภัยของสัตว์ป่าเพื่อตรวจว่าถูกโฟโต้ช็อปหรือเปล่า ทางการได้ออกมารับรองแล้วนะว่าเป็นของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแต่ว่าเจ้าแมวป่าตัวนี้จะกินอะไรเป็นอาหารเย็นล่ะทีนี้ หิวแย่เลยเนอะ สลดเสือสุมาตราตะปบเจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์ถึงแก่ชีวิต เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ที่เกี่ยวข้องเผยว่าได้โทรแจ้งหน่วยฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา เนื่องจากซาแมนตาเจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์วัย สี่สิบสาม ปี ถูกเสือตัวผู้ชื่อออสทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต คาดว่าซาแมนตาจะถูกทำร้ายในขณะที่เธอเข้าไปทำความสะอาดบ่อเลี้ยงเสือ ทางสวนสัตว์ได้รีบแจ้งให้ผู้เข้าชมออกจากสวนและงดให้บริการเป็นเวลาหลายวันเพื่อดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงเจ้าออสเป็นเสือตัวผู้ตัวเดียวที่สวนสัตว์แห่งนี้ซึ่งหมายความว่ามันจะไม่ถูกสังหารเนื่องจากเหตุการณ์สลดใจในครั้งนี้ ชมโชว์สยองขวัญเสือไซบีเรียกัดคอผู้ดูแลดับเสือไซบีเรียตะปบผู้ดูแลสวนสัตว์ในเยอรมันขณะผู้เข้าชมสวนสัตว์ยืนชมโชว์สยองขวัญรัสปูตินเจ้าเสือวัยสิบปีได้ตะปบทำร้ายมาตินเจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์วัยห้าสิบหกปีในขณะที่เขาแสดงโชว์ด้วยการให้อาหารกับเจ้าแมวยักษ์ณสวนสัตว์ในประเทศเยอรมันเหตุการณ์ระทึกขวัญในครั้งนี้เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใส่กลอนบ่ออย่างถูกต้องกลุ่มผู้เข้าชมสวนสัตว์ได้รวมตัวกันเพื่อชมการแสดงโชว์ให้อาหารในขณะที่เจ้าเสือกระโจนใส่มาตินจากทางด้านหลังและฆ่าชีวิตของเขาด้วยแรงกัดทรงพลังเข้าที่บริเวณลำคอเจ้าเสือสองตัวที่ใช้แสดงโชว์ให้อาหารไม่เคยแสดงความดุร้ายหรือพยายามทำร้ายคนมาก่อนผู้อำนวยการสวนสัตว์ได้ออกมาแถลงว่านายมาตินได้ทำงานอยู่ที่สวนสัตว์แห่งนี้มาเป็นเวลานานถึง ยี่สิบ ปีทางสวนสัตว์คาดการณ์ว่าเจ้าเสือเข้าใจผิดคิดว่ามาตินเป็นคนแปลกหน้าที่หลงเข้ามาในบ่อของมัน เสือแก่ขย้ำผู้ดูแลสาวสวนสัตว์รับมือเจ๋งเจ้าหน้าที่ดูแลสวนสัตว์สาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีตกอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัสหลังจากถูกเสือตะปบทำร้ายโดยเสือในความดูแลของเธอณเมืองอินเดียนาโพลิสเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงขณะที่นางสาวมาริซาดับกำลังทำความสะอาดบ่อเสือเจ้าเสือแก่ชื่อราชาซึ่งมีอายุประมาณ สิบแปด ปีได้ถูกปล่อยกลับเข้ามาในบ่อมันก็ได้พุ่งเข้าไปตะครุบทำร้ายเธอทันทีเมื่อพนักงานคนอื่นมาถึงเจ้าเสือกำลังขย้ำศีรษะของมาริซาอยู่แต่ว่าพวกเขาก็สามารถใช้น้ำฉีดไล่ให้มันหนีไปพร้อมกับใช้เนื้อสดเพื่อหลอกล่อจนสามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้ในเวลาเพียงแค่ หก นาทีโชคดีที่เจ้าหน้าที่มีความสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างฉับพลันเนาะไม่งั้นแย่เลย สวนสัตว์สยองเสือตะปบร่างกระจุยชายหนุ่มชาวอินเดียถูกเสือตะครุบถึงแก่ชีวิตหลังจากเสียหลักตกลงไปในบ่อเสือณสวนสัตว์นิวเดลีมาร์คสุดคานวัย ยี่สิบ ปีตัดสินใจว่าจะใช้เวลาช่วงบ่ายวันอังคารเพลิดเพลินไปกับการชมสัตว์ในสวนสัตว์กรุงนิวเดลีเมื่อเขามองเห็นเจ้าไวเจเสือสีขาวหายากก็ถึงกับตกตะลึงอยากเข้าไปถ่ายภาพด้วยพยานเห็นเหตุการณ์กล่าวว่าชายหนุ่มคนนี้ลื่นเสียหลักและพลัดตกลงไปในบ่อเสือในขณะที่เขากำลังพยายามที่จะถ่ายรูปกับเจ้าเสือมีคนกล่าวว่าเหตุการณ์อาจจะไม่ร้ายแรงขนาดนี้ถ้าอินเดียมุงไม่ตะโกนโหวกเวกโวยวายพร้อมเอาก้อนหินปาจนเจ้าเสือตกใจเครียดหนักเข้าไปกว่าเดิมหลังจากเจ้าเสือกระโจนเข้าไปหาชายหนุ่มมันก็ตะครุบกัดเขาเข้าที่บริเวณลำคอแล้วลากร่างของชายหนุ่มจากไปถึงแม้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์จะใช้ยาสลบยิงเจ้าเสือได้แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะช่วยชายหนุ่มได้ทันส่งผลให้ถูกวิจารณ์ว่าทางสวนสัตว์ไร้ความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ที่เลวร้ายในครั้งนี้ นักท่องเที่ยวใจกล้าให้อาหารเสือจากมือตัวเอง วิดีโอฉบับหนึ่งที่แสดงให้เห็นครอบครัวใจกล้าที่ให้อาหารเสือขนาดยักษ์ด้วยมือของตนเองณสวนสัตว์ซาฟารีในฟิลิปปินส์ได้ถูกเผยแพร่ไปทั่ว การถ่ายภาพระยะใกล้จนคนดูหัวใจระทึกนี้ เป็นฝีมือของหญิงคนหนึ่งที่พาลูกชายวัยห้าขวบมาเที่ยวสวนสัตว์ซูบิกซาฟารีในซูบิกโอลอนกาโปวิดีโอฉบับนี้แสดงให้เห็นภาพของเสือที่เดินไปบนหลังคารถซาฟารีก่อนที่พวกมันจะได้รับการป้อนอาหารด้วยมือจากนักท่องเที่ยวใจกล้าเป็นไก่ดิบผ่านกรงที่ติดไว้บริเวณหน้าต่างรถ คุณล่ะคะกล้าให้อาหารเสือด้วยมือตัวเองหรือเปล่า เสือไร้ฟันแต่ไม่ไร้น้ำยาตะครุบคนตายด้วยอุ้งเล็บเสือเบงกอลขย้ำทำร้ายหญิงวัย สามสิบสี่ ปีถึงแก่ชีวิตที่ประเทศอินเดีย ในขณะที่หญิงผู้เคราะห์ร้ายคนนี้กำลังเก็บใบไม้อยู่กับเพื่อนของเธอในป่าบริเวณใกล้เคียง เสือเบงกอลตัวหนึ่งบังเอิญเดินผ่านมาเห็นเข้า จากนั้นก็ได้กระโจนทำร้ายหญิงเคราะห์ร้ายคนนี้ ผลการชันสูตรศพเผยว่าหญิงเคราะห์ร้ายรายนี้ไม่ได้เสียชีวิตจากการโดนกัด แต่กลับเสียชีวิตจากรอยแผลที่เกิดจากกรงเล็บทรงพลังของเจ้าเสือเบงกอลที่น่าแปลกก็คือมีคนพบศพเสือเบงกอลตัวดังกล่าวสองวันต่อมา สภาพศพเสือแสดงให้เห็นว่าเจ้าเสือตายเพราะมีอายุมาก และไม่มีฟันหลงเหลืออยู่ในปากแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมหญิงเคราะห์ร้ายไม่ได้เสียชีวิตจากรอยกัดของเสือ เสือหลุดจากกรงเดินช้อปปิ้งในสวนสัตว์ภาษาจีนคำว่าต้าโถแปลว่าหัวโต แต่สำหรับข่าวนี้หัวโตเป็นชื่อของเจ้าเสือเบงกอลในสวนสัตว์ไทเปที่หลบหนีออกจากกรงของตัวเองไปเดินชมสัตว์อื่นๆในสวนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สวนสัตว์คนหนึ่งได้ไปทำความสะอาดสระน้ำของหัวโตแต่ดันลืมล็อกประตูกรงทำให้หัวโตสบโอกาสพอดีเลยออกไปเดินช้อปปิ้งอย่างสบายอารมณ์นอกกรงของตัวเองเจ้าหน้าที่สวนสัตว์อีกคนหนึ่งบังเอิญเห็นหัวโตซึ่งเป็นเสือหนุ่มกลัดมันกำลังเดินชมนกชมไม้ในช่วงเช้าก่อนที่สวนสัตว์จะเปิดให้บริการแก่ผู้เข้าชมตามปกติเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็เลยสั่งปิดบริเวณที่หัวโตกำลังเดินอยู่พร้อมเรียกให้สัตวแพทย์เข้ามายิงหัวโตด้วยยาสลบจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำร่างของหัวโตที่สิ้นสติส่งไปที่โรงพยาบาลสัตว์เพื่อตรวจดูสภาพร่างกายก่อนที่จะส่งหัวโตกลับบ้านตามฟอร์มหัวโตตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์ดีดีแต่ว่าคงจะเศร้านิดนึงเนาะที่ต้องกลับมาอยู่ในกรงอีกละ สาวเมาแล้วหาเรื่องโดนเสือกัดมือหญิงวัย สามสิบสาม ปีแอบเข้าไปในสวนสัตว์คืนวันฮาโลวีนเพื่อจะลูบขนเสือความคิดประหลาดที่ส่งผลให้เธอเกือบสูญเสียนิ้วมือซะละเมื่อเวลาประมาณตีสี่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนแจ็คเกอลีนแอบเข้าไปในสวนสัตว์เฮนรี่ดอลลี่ในโอมาฮาได้อย่างแนบเนียนจากนั้นก็แอบไปที่บ่อเสือซึ่งเป็นที่พักของใหม่เสือมาลายันวัย สิบแปด ปี เมื่อแจ็คกะลีนยื่นมือข้างซ้ายเข้าไปในกรง เจ้าเสือก็ง่ำนิ้วเข้าให้ ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บจนเกือบจะใช้นิ้วไม่ได้อีกต่อไป เพื่อนของเธอที่ไปด้วยกันได้รีบขับรถพาเธอส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง พยาบาลห้องฉุกเฉินเผยว่าแจ็คกะลีนอยู่ในสภาพมึนเมาเมื่อเธอเดินทางมาถึงโรงพยาบาลใหม่เป็นเสือที่ได้รับการดูแลเนื่องจากมันได้เสียขาไปข้างหนึ่งจากกับดักเมื่อมันมีอายุเพียงแค่สองปีทำให้ตามปกติมันจะเชื่องกับผู้ดูแลและแขกที่มาเข้าชมอย่างมากแต่ว่าใหม่ไม่ชอบให้คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านของมันก็เหมือนอย่างเราๆล่ะนะแจ็คเกอลีนถูกจับในข้อหาบุกรุก โดยเธอเคยถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับมาก่อนเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งยังเคยถูกจับในข้อหาทำลายความสงบ ทำลายข้าวของ ขโมยของต่างๆอีกมากมาย ฮู้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังพยายามตรวจสอบว่าเธอแอบผ่านระบบรักษาความปลอดภัยของสวนสัตว์เข้าไปได้ยังไง เสือปูตินเที่ยวจีน หลังประธานาธิบดีรัสเซียปล่อยกลับป่า ในประเทศอเมริกา ประธานาธิบดีอเมริกาได้ประกาศอภัยโทษให้กับเจ้าไก่งวง ส่วนในรัสเซียน่ะเหรอ ทุกอย่างก็จะต้องดีกว่าอเมริกาอยู่แล้ว ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็เลยประกาศปล่อยเสือ ในปี สองพันสิบเอ็ด ประธานาธิบดีปูตินได้ปล่อยเสือสามตัวกลับสู่ป่าไซบีเรีย แต่ดูเหมือนว่าเจ้าเสือสามตัวนี้จะแวะไปเที่ยวเมืองจีนซะก่อน เพราะว่าอยากรับประทานอาหารว่างเป็นแพะกรุบกรุบ หนังสือพิมพ์จีนแถลงว่าแพะอย่างน้อย สิบห้า ตัวถูกฆ่า พร้อมกับการปรากฏตัวลึกลับของรอยเท้าเสือและรอยฟันบนกะโหลกแพะที่หลงเหลือไว้ เพื่อเป็นลายเซ็นยืนยันจากเจ้าเสือว่าได้แวะมาเที่ยวจีนจริงๆ รัสเซียแถลงว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของเจ้าเสือ เพราะว่าคนจีนชอบจับเสือไปตัดจุดจุดจุดขาย สุดท้ายทางทีมงานมีภาพของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปูตินขี่สัตว์นานาชนิดมาฝาก หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เสือขย้ำครูฝึก ผู้ชมเกือบได้ดูโชว์สยองแถม แดนนี่ กอตทานีวัย สามสิบห้า ปี ครูฝึกจากกองละครสัตว์กอตทานีได้เริ่มแสดงโชว์มาตั้งแต่เขาอายุได้เพียง สิบแปด ปี แต่ว่าประสบการณ์เยอะขนาดไหนก็ไม่สามารถเตรียมพร้อมให้เขารับมือเสือขย้ำได้ หลังจากที่เจ้าเสือกระโจนเข้าทำร้ายเขาจากทางด้านหลัง ผู้เข้าชมคนหนึ่งสามารถจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ด้วยกล้องมือถือ ทางกองละครสัตว์ยังได้ปล่อยควันน้ำแข็งแห้งออกมา เพื่อพรางตาผู้เข้าชมจากเหตุการณ์สยองขวัญที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้า สมาชิกละครสัตว์คนอื่นๆได้พยายามเข้าไปไล่เจ้าเสือด้วยแท่งไม้ซึ่งใช้ตีมันในการสอน หนึ่งในผู้ชมในวันนั้นก็คือคุณแม่ของแดนนี่วัย หกสิบ ปี ที่เกิดอาการเสียขวัญจนควบคุมสติเกือบไม่ได้ ต้องเข้ารับการช่วยเหลือจากคุณหมอ คุณผู้ชมมีความเห็นว่าอย่างไรคะ เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นความผิดของเสือหรือว่าครูฝึกกันแน่ อย่าลืมฝากข้อความกันไว้ด้านล่างนะคะ